คนสวยมีดำมีขาวไอ้คนอย่างเราแล้วมันก็ชอบขาวขาวบางทีคนสวยผิวดำก็ทำหนาวสุดรสมองออกเอวที่ทำให้ใจปวดร้าวเมื่อกี้เธอเดินมาฉันยังเผลอไปมองโอ้แม่งามคำเซ็กซี่น่าลิ้มลองถูรสมอกเอวท่าเดินอย่างน่ามองให้เราอยากลองของลงนั้นหน้าทองคนสวยมีดำมีขาวไอ้คนอย่างเราแล้วมันก็ชอบขาวขาวบางทีคนสวยมีผิวดำก็ทำหนาวทุรสมองออกเอวที่ทำให้ใจปวดร้าวหัวใจเรามันอยากมาทางนี้ความรักราคีที่มันอยากลองเปลี่ยนสีถ้ายังมองต่อไปรับรองว่าต้องผิดพี่พี่เลยเดินออกไปและบอกว่าอยากทาสีเนื้อทองคนสวยมีดำมีขาวไอ้คนอย่างเราแล้วมันก็ชอบขาวขาวบางทีคนสวยอยู่ผิวดำก็ทำหนาวทุรสมองออกเอวที่ทำให้ใจปวดร้าวรักทางใจหรือว่าความสุขทางกายจะเลือกทางไหนบางทีก็ต้องโศกคลายและอย่ามัวไปเสียใจกับเรื่องราวที่เสียดายเพราะจะรักกันแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องตายจากกันความรักความใคร่ความหลงมันอยู่ดีๆแต่พอพวกมึงกินหงดีกรีลงไข่แล้วเสือกอยากกินเนื้อหงออกตะเวนลาตรีทุกทีที่มีราคีใช้สายตาสาดส่องและหาแม่นากากีนักรบตีอินมันพร้อมจะฟันในทันทีกลับมาเจอป้าป่าตั้งด่านอยู่หน้าร้านเหนียวสารความรักด่านแอลกอฮอล์ราวีคนสวยมีดำมีขาวไอ้คนอย่างเราแล้วมันก็ชอบขาวขาวบางทีคนสวยมีผิวดำก็ทำหนาวทุรสมองออกเอวที่ทำให้ใจปวดร้าวโทษเอ๋ยหัวใจหรือมันอยากมาทางนี้ความรักราคีที่มันอยากลองเป็นสีถ้ายังมองต่อไปรับรองว่าต้องผิดผีพี่เลยเดินออกไปและบอกว่าอยากทาสีเนื้อทองเอ๋ยเอ๋ยมันอยากมาทางนี้ความรักราคีที่มันอยากลองเป็นสีถ้ายังมองต่อไปรับรองว่าต้องผิดผีพี่เลยเดินออกไปและบอกว่าอยากทาสีเนื้อทองสวยมีดำมีขาวไอ้คนอย่างเราแล้วมันก็ชอบขาวขาวบางทีคนสวยมีผิวดำก็ทำหนาวทุรสมองออกเอวที่ทำให้ใจปวดร้าว ปวดร้าว ปวดร้าว ใจปวดร้าว คนรักทางใจหรือว่าความสุขทางกาย จะเลือกทางไหนบางทีก็ต้องสู้ใคร และอย่ามัวไปเสียใจกับเรื่องราวที่เสียดายเพราะจะรักกันแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องตายจากกันความรักความใคร่ความหลงมันอยู่ดีๆแต่พอพวกมึงกินหง ที่กรีลงไข่แล้วเสือกอยากกินเนื้อหงออกตะเวนลาตรีทุกทีที่มีราคี โทษจะรักกันแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องตายจากกัน